ทางนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูหนทางที่จะไป พระลึกลับกันนะคะ ไปหาหลวงปู่ลึกลับดีกว่าเรียกหลวงปู่ลึกลับนะคะ เอสยังจะได้เรียกคล่องเรียกเรียกถนัดหน่อย นี่ค่ะหนทางไปหาหลวงปู่ลึกลับค่ะ ทางนี้ไม่ฝน ป้ายไอ้กระจก หลวงปู่เอ้ยมาอยู่ไหนนะ ทางไม่ค่อยดีนะฝน ค่อยๆขึ้นไป นี่นะคะก็ถึงแล้วนะคะ
ตัดคลิป
หมดแม่งเป็นไปนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะ
อาจสิเผลอเหยียบเผลอหยังนะครับก็จะเป็นการ
วันนี้เอสดาก็ได้เดินทางมาที่
ทำบาปนะครับทางหลวงตาเพิ่นก็
เกาะกลางน้ำนะคะ
ได้เฮ็ดอ่างน้ำมันไว้นะครับเพื่อที่สิบ่ให้มีมดมีแมง
ที่วัด เกาะแก้วพิสดารของหลวงตาลึกลับนะคะ ก็ได้มาถ่ายบริเวณรอบๆวัดนะคะที่หลวงตาท่าน
ที่นะครับเดินจงกรม
จะได้จัดสร้าง
สถานที่
เป็นพระพุทธศาสนาต่อไปชั่วลูกหลานนะคะ
ครับนะครับ
วันนี้เอสก็ได้มาหากจะได้มา หาท่านมากราบไหว้ท่านนะคะ ก่อนที่เอสจะพาเข้าไปหาท่านเดี๋ยวเอสก็จะ พา เอฟ ซี ทุกท่านเดินรอบๆบริเวณ ของ กุฏิของหลวงตาลึกลับนะคะ นี่นะคะบริเวณที่ หน้ากุฏิของหลวงตาลึกลับนะคะท่านก็ได้สร้าง บริเวณไว้เดินจงกรมของท่านนะคะหรือว่าเดินทำสมาธินะคะ
ซอยเฮ็ดซอยสร้างนะครับเนาะ มาซอยหลวงพ่อหลวงตาเพิ่นนะครับการเฮ็ดการสร้าง
นี่ค่ะท่านก็จะเดินของท่านทุกวันทุกวันนะคะ
ทำบุญทำทานนะครับการจัดสร้างนะครับสถานที่วัดว่าอารามนะครับก็ถือว่า เป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะครับถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่
รอบๆก็เป็น ป่านะคะรอบๆก็เป็นป่าตรงนี้ก็เป็น
มีโชคมีลาภนะครับ
กุฏินะคะ ที่ท่านจะภาวนานะคะ อยู่ข้างบนนะคะ เหลือเวลาท่านพักผ่อน ก็จะเป็นช่วงข้างล่างเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังไงก็ รอชมรอติดตาม ช่องเอสดาพารวยนะคะเดี๋ยวเอสดาจะพาเข้ามาหา หลวงตาลึกลับนะคะก็จะได้มา ฟังแนวทางไปพร้อมๆกันกับเอสดานะคะ
บ่คบแขนคบหมู่บ่รังเกียจหมู่ที่ผลลงตาบ่ไปร่วมงานเลยจ้า
ครับผม
ค่ะ
เที่ย
ครับ
อืมออกจากอยู่ปู่เพิ่นละสังขารแล้วปู่ผ่านเฮาสาธุเอ่ยเพิ่นเฮาก็มาอยู่ของเฮา
ครับ ครับ
อยู่หาเขาท่านดินให้อยู่หั่นเขาว่าว่ามันหน่อย
ครับ
ดินสี่ไร่นึงเป็นไอ้สปก
ครับ
มาตรงนี้เขาว่าไปอยู่ทั้งบ้านเพิ่นหลวงตาว่าจังไดเขาไปอยู่ปราสาทไปซ่าเดือนนึงก็เอาฟืนเอาไฟคอยลูกหลานเจาะน้ำบาดาลให้เขา
ครับ
อืมไปยังเต้นผ้าตอกผ้าเต้นไปซื้อมา
ครับ ครับ
เงินปืนเอาอยู่ศาสตร์ปืนเอาเขาไปซื้อ
ครับ
อืมมีแต่แนวเดียวดิ
ครับ
น้ำมูนี่มีแต่เงินเบิดนะน้ำมู
ครับ
อืม
อืม
ใส่ว่าหูเปิดเบิ่งดูหล่ะหลวงตา
มา
เอาเปิดจะเปิดให้แล้วเด้
มา
โอ้
เปิดหกล้านแล้วเด้
แก้วหกล้าน
เออเริ่มเปิดให้แล้วสาธุ
เปิดหกล้านแล้วเด้
เปิดให้แล้ว
ไปยังได้ก็ได้ท่าได้เพราะความเมตตาระวังความเมตตา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เออพวกเธอทั้งหลายก็ต้องดีใจละหุ่มๆล่ะ
ค่ะ
ครับ
แม่นที่ซื้อผู้เจ้าไม่เงินซื้อก็ไปเลี้ยงของผู้เจ้าแต่ความเมตตาเพิ่นให้เป็นสิ่งที่อุ่นอกอุ่นใจเด้
ครับ
อืม
ครับเหมย
สาธุครับ
เออ
อืม
ห้ามกลับว่ะแต่ว่าเรียกว่าอะไรก็กลับอยู่แล้วว่าเพราะ
ครับ
ค่ะ
มันมาจังซั่นเด้
ครับ
อืมคันจะเอาตัวเดียวกันไปก็บ่ได้เฮาต้องจงหลักฐานไปเด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะเพราะมัน
ค่ะ
ครับ
สองใบเด้
ค่ะ
เฮาก็จะ
อ๋อ
หลวงตา
บอกว่าอ่าหลวงตาท่านนี่ลูกหลาน อาช่องนั่นช่องนี้ไปแล้วเฮาก็สิว่า
ค่ะ
ครับผมสาธุ
อืมไอ้กินเลสมันก็เหลียใจแหละหลวงตาคือบ่แบ่งลูกเอาสู้มันย่างนี่กูก็สิแบ่งแล้วแม่ว่าเฮาก็สิว่าจังได๋ไอ้เลี้ยงหมู่นั่นคือให้ขาดไปแล้วก็เลี้ยงของเขาอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืมมันอยู่กับเขาเองซั่นดอกเฮา
อืม
ครับ
กันบ่ไปหาหลวงตาก็เลยสิบ่วิดดีว่าติ
ครับ
ค่ะ
จดได้จดจดจดใช่มันนั่น
ครับ
เรียกว่า
อ๋อตีเบิดมือนะ
อ๋อค่ะ
อืม
ครับ
ตีก็อยู่
ครับ
มัน เงินมันเป็นหมื่นล้านแสนล้านเลย
ครับ
อืม
อยู่ในอากาศคือหมู่เจ้าเฮ็ดอยู่ขณะนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้มันจังออกมาเป็นช่องเรียกว่าห้าน้อยอันนั้นเลยไปห้าน้อยแล้วทุกคนสิมีปัญญาบ่แล้วสิบหามื้อที่นึงจังสิมาเอา
ครับ ครับ
ค่ะ
เบิดได้มันเจ้าดีถึงเป็นแสนเป็นหยังก็อย่าง
ครับ
สิบหามื้อเจ้าต้องเบิดนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
จีปาทะจ่ายอันนั้นอันนี้ภาระของเจ้าของ
ครับ ครับ
อันนี้ก็มีสู่มือทุกเวลาแต่เฮาต้องมีสติเอามันเป็นบ่
ค่ะ
ครับ
มันอยู่หั่น อืม
อ๋อครับ
อืม
เขาเรียกว่ามีปัญญา เอาให้มันได้
ค่ะ
แต่อย่าเด็ดจนว่าเจ้าของตัวตัวนั้นเขาเรียกว่าอันตรายขาดสติ
ครับ
ค่ะ
เอามือละ สองพันสามพันมันก็พอแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม บ่ส่งเสริมมีแต่แนะนำให้
ครับ
ค่ะ
ทั้งแนวมือแล้วก็มีแต่เอาลอตเตอรี่แจก
ค่ะ ค่ะหลวงปู่
บ่ส่งเสริมแนวมือ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นจึงรู้จักว่าอบายมุขคืออะไร
ครับ
ค่ะ
มันเหตุมาจากอะไรจึงเรียกว่าอบายมุข
ค่ะปู่
เขามานั่งอยู่สิเขาสิ
ครับ
ค่ะ
รู้สาเหตุมันเลย
ค่ะ
อืมบ่แม่นว่าญาติจริงคือบ่เสกเขากินเจ้าของเองอย่ากินน้ำญาติน้ำโยมแหม
ครับ
ลูกบ่กินตัวผลเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผู้บ่กิน นั่นล่ะแต่เฮามันก็เลยเป็นเป้าหมายของพวกบ่มีอย่างอาย
อืม
พวกอาราชีบ่มีอย่างอาย นั่นเยอะหมดเลย
อืม เครือเอ็นอ่อนมีบ่จ้ะปู่
หลวงตาบ่รู้จักสมุนไพรเขาบอกนะ แต่ซุมนั้นก็บ่เอาสุดหญ้าออกไปได้นั่นก็ได้อยู่
ครับ
เพราะเพิ่นใส่สีเขียวเลยนะ
ครับ
โอ้นั่นเป็น
โอ้ยคุ้มหอยดิ
องค์ย่าเลย
หญ้า
องค์ย่า
อ๋อ หญ้าตะเคียนอยู่หั่นบ่ครับ
เขามา อืม
อ๋อต้น
มีต้นตะเคียน
อ่าเป็นต้นตะเคียนนะครับเนาะ
อืมต้นตะเคียนไปเขามาทางเลาะทางอยู่กรมเลยแล้วเขาจึงว่ารู้จักว่าไม้ตะเคียนว่านะ
โอ
ครับ
้
โอ้ไม้เคียนหน่อยตัวดีโอ้ยพอดีแล้วมันสิใหญ่ไปเบิ่งกันแล้ว
ครับ
โอ้เป็นต้นตะเคียนน้อยอยู่เนาะ
เออต้นตะเคียนยังน้อยๆอยู่ ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยจ้ะปู่
ครับ
ทำไปซื้อตัวเดียวไม่หมดไม่ได้ซื้อหลายตัว
ครับ
จ้า
ครับ ตัวนี้นะครับเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้มันได้โลสี่ห้าหกมันได้
อืม
ได้โลตัว
ครับ
วันนี้เขาได้สั่งลอตเตอรี่เขามาให้สิบหกใบ มี
อืม
อืม
สี่หกหกสี่ กับอายุเฮาหกแปดแปดหก
ครับ
หกแปด
สี่แปดแปดสี่เท่านั้นนะ
ครับ
โอ้อายุอายุหลวงตาก็หกแปด
เออ เอออายุเฮา
ครับ
แล้วก็
แต่ว่า
สี่หก
ห้าหกกันมันเบิดลงตาเออห้าหกเบิดเฮาเลยว่าเอาสี่หกเขา
อืม
ครับ
สี่หกหกสี่ยังละสองใบเด้อ
ห้าหกหมดเอาสี่หก
อืม
เฮาว่า
แต่ว่าตัวเดียวนี่เอ่อ น้องน้องตาจะให้ เน้นตัวใดครับ
ครูเฮา
อ๋อ
สองแปดเก้า
อ๋อครับ
เอาตัวเดียวนะ
ครับครับสาธุครับ
อืม
ทำเบิดเท่าไรก็บอกหลวงตาฟัง
ฮะ
ครับสาธุ
ต้องบอกหลวงตาเลยเบิดถ้าเที่ยวเฮาใจดีเฮาก็เอาสิไป แทนให้นะ
อ่า อ่า
ครับผมสาธุ อืมนะครับ
บ่มีก็มานอนวัดเลยหลวงตา
อืม บ่มีผมก็สิมานอน
เนี่ย ก็รู้จะดีแล้ว
อยู่นี่แหล้วครับ
บ่มีก็มานอนวัด
มันบ่ได้บักล่ะ
มาให้หลวงตาเลี้ยงอยู่นี่แหล้ว
เออ
ครับ
ไอ้กูตั้งพ้นก็สิเฮ็ดให้
ครับ
ทุ่มสีกอกสีกามีโครงการนโยบายอะไรก็เลี้ยงเฮ็ดงานเป็นงานของพวกเธอ
ฮะ
ครับ
กะทับกับภาวนาคือกันเด้มื้อนี้ก็
ค่ะปู
เออ
อืม
ทุกดีชั่วก็อยู่กับหมู่เจ้าเอาแม่
ครับ
ฮะ
ครับ
ตัวเดียวครับ
ครับครับอ๋อครับเอาอันเอาอันนั้นมาไว้มามาไว้ทางหน้านะครับเนาะ
อ๋อ ขันมันตัวอย่างตัวเก่ามันนี่
ครับเอาตาม
มันยังก็หก
ครับ
หกสามเก้าห้า
ครับ
อันตัวอย่างมันนี่
ครับเอาเอาเอาตามตัวอย่างนะครับ
อืม
อ๋อบัดนี้มันสามเก้าห้าบัดนี้มันเรียกมันบอกเก้าสามห้าเขาก็
เนาะ ครับ
สมมติว่าเขายกเลขเก้ามาไม่เป็นเก้าสาม
อ่า
บัดนี้มันนั่น
ครับ
นี่ตัดออกตัวหนึ่งสี่สองแปดเก้า
เป็นนั่น บัดนี้มันสองสองแปดเก้านะ
อ่า
เขาก็เอายกเลข แปดมันกระสอบเขากระสอบน้ำเลี้ยงลูกเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่ในห้อง
ครับ
สิไปอ่าหาอยู่หากินตึกซ่อนนั่นแหน่บ่เป็นน้ำน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นเฮาบ่มีวาสนาจั่งซั่น
ครับ
อยู่นี่ไผสิมาป่าหลายกว่าแม่น้ำสงคราม
ครับ
แม่น้ำสร้าง เออสมัยแตะกี้พ่อแม่เพิ่นใหญ่มานี่ปูปลาตัวเดียวก็บ่ตายแล้ว
ครับ
อืมบ่ทำบาปทำกรรมเป็นแล้วบัดนี้เฮาเขามาบำเพ็ญในสายนี่มันเร็วๆเข้าใจไป
ครับ
อืมมันเร็วๆพันแม่นนะความบ่ฝันเด้
โอ้
บ่คือนิมิตนี่นะ
ครับ
นิมิตนี่ฮ้นเลยเฮา
ครับ
หมู่ตัวสิบ่ฮู้จักปฏิปทาเนี่ยเฮาอยากให้คนเท่านั้นเกิดปัญญาอยากให้เขาเอาทรัพย์สมบัติตัวนี้ไปเจียจูนวงศกุลให้เจริญ
ครับ
เขาบ่เข้าใจ
อืม
สาธุ
อยากรวยบ่ล่ะ
ครับอยากรวยอยู่ครับ
รวยตั้งสติให้มันมั่นคงเด้
ครับ
เขามาพบมาพ้อหลวงตา
ครับ
ผู้น้อยๆจ่อยๆเขาไปสร้างน้ำหนักบ่ได้สร้างน้ำหนักโดดเด้
ครับ ครับ
หากินน้ำหนักก็มีเด้เฮาหางแก่
ครับ
หลวงตาเจ้าขาเอาสร้างไม้เฮาฟัง
ครับ
ไม้เฮาสร้างให้เบิ่ง
อ๋อครับ
ห้างที่เฮาก็ซื้อได้แค่สี่ร้อยใบเฮาก็ซื้อ
ครับ
ซื้อมาแจกลูกหลานนี่
ค่ะ
ลอตเตอรี่อะ
ครับ
อันพระทั้งไหนมาหาซื้อลอตเตอรี่แจกลูกหลานเอากูกูกูเป็นจังซี่วาสนากูเป็นจังซี่วะ
ครับ
กูใส่เงินให้มันเป็นประโยชน์ได้วะ
ครับ
อันถือบ่ถือเรื่องของบ่ถืออันเรื่องมึงถือเรื่องของเขากูแจกทุกไปแล้ววะ
ครับ
งวดก่อนก็เลยว่ากูเศร้าแล้วกูเมื่อยอ่อนแล้วบัดนี้ว่ากูเอาห้าสิบใบเท่าไหร่บัดนี้ว่า
อืม
เศร้าเศร้าพ่อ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 บัดนี้
ครับ
นอนแล้วก็ย่างเซ้ยแล้วพ่อแล้วว่าขาน้อยอ่อนแล้วบ่พ่อแล้วลดลงห้าสิบใบพ่อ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 
ครับ
กูมีปัญญาไปไปเอาผู้ใดไปหาศูนย์ผู้ใด
ครับ
กูมีปัญญา
ครับ
ผู้เขาหูจักทาง
จ้า
ครับ
มันเป็นยังไงอันซกมวยเก้าสิบแปดไฟบ่แม่นเล่นเล่นๆเด้ฝนเด้
ครับ
บ่กล้าเลย
ครับ
สี่โมงแรงมาบ่เตะกระสอบว่าซั่นน่ะ
อืม
อันพิมพ์นิยมมันแค่สี่สิบหกไอ้ตัวยืนเนี่ยบ่ได้นี่แหละนะ
ครับ
สี่สิบหก
อืม
สูงสุดก็บ่เกินสี่สิบเจ็ดบ่ฮอดซ้ำต้องฟิตให้ได้นะ
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดจังซี่ได้เฮาองค์ซี่ได้เฮาบ่อนยกอันนั้นมาได้ยกบ่เป็นแนว ยกมาก็เป็นคำไอ้แม่สุภาษิตซื่อๆบ่เฮ็ดบ่ทำแม่นางมันสิรู้
ค่ะ
ครับ
แม่นบ่
ค่ะ
ไปดำหน้าบ่เตรียมกล้าว่าสิเป็นไปได้บ่บ่เตรียมตอกมัดแม่นบ่ล่ะนาง
ค่ะ
มันต้องครบเบิด
ครับ
ม่วนตัวมหาหลวงตาพร
ครับ
ยังมื้อแรกก็ฝันซ้ำเบิดเอ้าทะเบียนรถทำไมมันเสาหมองล่ะ
ครับ
มันทันมีเงินเปลี่ยนมันหลวงตา
ครับ
มันต้องหมดงวดก่อนถึงสิเปลี่ยนอันตอนนี้เป็นหนี้อยู่จ้ะ
มีที่นั่น
จ้ะถ้าหนี้หมดแล้วก็ได้ป้ายใหม่ นี่ล่ะก็สิมาหาหลวงตานี่ล่ะยังสิได้มี
มาดูๆกับมาพี่น่ะมาพักผ่อนอยู่พี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชายก็อยู่ทางน้ำหลวงตาพี่ยังมื้อแลงก็คุยกันอยู่พุ่นตำหนักปู่ยัง
ครับ
ผู้ที่เฮาก็ลงไปเที่ยวหมากนำ
อ๋อ
อืม
อืม
ครับ
เต็มกันอยู่หั่น
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้มื้อนี้บ่เห็นดารามาวะบ่เห็นดาราเนาะ
ค่ะ
ครับ
ดาราก็มาเด้
อ๋อดารามาเลยจ้ะ
อ๋อครับ
เออ
อืม
เพราะว่าร่างของปู่อยู่หั่น เดี๋ยวนี้เขาออกไปนอก
ครับ
ปู่เพิ่นว่าบักดาราบักนี่ก็เลยว่าหมู่มันของไอ้หยังที่เป็นโรค
อ๋อครับ
อืม
เขาบอกน้ำตัวว่ามีโอกาสที่ได้ไปหาปู่นะ
อ่า
ที่ได้ไปหาปู่ทำเลยเขา
ครับ ครับ
ค่ะ
เรียกว่าหมู่โตสีมาแต่เด้
ครับ
ค่ะ
เออครับบอก
สาธุ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันสิมาดีก็เรียกว่ามาดีเลย
ค่ะ
ครับ
ผู้เขาถ้าเบิ่งเขาก็เมื่อน่ะไปนี่มันมาแต่หลวงตาว่าท่าน
แต่
มันช่องมันผ้ารวยท่าน
ครับ ครับ
เอาเพิ่นเพิ่นบ่ได้สังเกต
เดี๋ยวนี้
อืม
เบิ่งคนคักๆแม่เพิ่นก็เลยกลับหนูว่าเอ้าหนูก็บอกอยู่ให้เพิ่นนั่งเก้าอี้แม่นั่งเก้าอี้ก็หนูก็ยังบ่ทันเผยนะว่าเป็นพวกหนู
เออนั่นแหละ อืม พอเขาถ้าเบิ่งผลผ้ารวยอยู่เขามา
ครับ
เอาพวกหนูก็ยังบ่ทันเผยเนาะว่าพวกหนูมาหนูก็ว่า
ก็นั่นแล้วซุ่มเขามาเขาเทศมื้อเช้า
จ้ะ
เขามื้อเช้าเลย
ครับ
โอ้มันเช้าก็ถา
ผล
อืม
เบิ่ง
ผลผ้ารวยสิมาได้ซั่นเขาว่า
อืม
ถ้ามาก็บ่มีหยังต้อนเขาแล้ว แต่สิมีตามที่เฮาเทศให้มันโตฟังนั่นล่ะ
นะ จ้ะโอ
ครับ
เฮาว่าแต่เด้
้บ่บ่ต้องบ่ต้องจะปูหนูแค่
ครับสาธุนะครับ
อืม
นี้หนูก็อิ่มบุญแล้วจะปู
อืมอิ่มบุญอิ่มในไปอ่าตลบทบขันหลวงตาเนาะ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
อืมนี่แหละปฏิบัติศีลธรรมหลวงตาเป็นจังซี่เด้
ครับ
เออบ่ต้องจำเป็นที่ไปใส่ชุดขาวแล้วฮอดเต็มศาลาไหว้พระสวดมนต์อาหังสุกิโตโหมีแต่กันมึนๆมันจะไปลงได้จังได๋นั่งนี่เป็นแสนเป็นล้านแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
อืมแต่บ้านแค้นบ้านเมียงบ้านปักเขาเจ้าก็มาจังหันหลวงตาอยู่
ครับ ครับ
เออ โอ้ฝนฟ้ารวย โอ้ไอ้ที่บอกก็พระ มันเขาท่าตัวไหนเขาว่าเขาเบิ่งใน YouTube ไปแล้ว
ครับ ครับ
เมียมเบิร์นไปก็น่าสนว่า
ครับ
เมียมไปก็เลี้ยวไปละ เมียมอยู่นี่ประมาณสองสามเดือนเด้สามสามสี่เดือน
โอ้
ครับ
แต่เขาเมียมมัน
ค่ะอืม
ครับ
มันมาแป๊กขึ้นไปขึ้น มัน
อืม
เป็นแฟนครับ ฝนพารวยแล้วว่า
อืม
ครับ
โอ้สิรวยรวยสมซื่อบ่ซั่นเขาว่า
<chuckles>
ว่าท่านรวยแล้วว่าซั่นแต่ว่า
ครับ
แต่เพิ่งบารมีหลวงปู่ว่าซั่นแต่ว่า
อืม
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ได้เจอกัน โอกาสนี้ความเจตนาเขาก็เลยได้มาพบมาพ้อเห็นจริง
อืม
ครับ
ๆอืมด้วยตาเนื้อของเฮา
อืม
เฮาก็ ยินดีภูมิใจนำสิ่งที่เฮา จุดประสงค์ที่มุ่งไปทุกคนต้องมีรักจิตรักใจรักใจทุกคน จะมุ่งให้มันสำเร็จนะ
สาธุ ครับ
เฮาก็อยู่ในกรอบเขตของรัฐลิขสิทธิ์ของเขาเฮาก็
ครับ
เอาไปยังผลพารวยคือรวยแต่สมชื่อเลยเขาว่าใช่ไหมแม่นบ่
จ้า
ส
ล่ะ
สาธุปู
าธุ เออ
ให้เป็นได้ซั่นเด้
อืม
ครับ
เพราะพอเขาเข้าไปเบิ่งหน้าดินดำน้ำซุ่มเด้พอขี้กระเดียนค่าที่ว่าล่ะปลูกฝังลงไปยังก็ได้กินดีอยู่ได้กิน
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับสาธุ
เอออย่าพากันไปฝังใส่ขี้แห่แม่ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม อันที่ไปโดยมารยาทโลกมนุษย์น้ำไปก็ต้องไปว่าซานั่นจุดนั้นจุดนั้น
ครับ
นั่นเปรียบทางปรมัตถ์ว่าเป็นหน้าขี้แน่นะ
ครับ
บ่ได้รับผลนี่ยังนะความแก่ชราพ่อท่าพวกเธอ
ครับ
พัดภาค พัดภาคแล้วบ่แล้วนี่สินพลุงพลังเขามา
ครับ
ได้ทำสิ่งทำเว้นทำกรรมทิมอันที่ในตัวนั้นไว้ให้ลูกให้หลานต่อต่อไปอันนั้นไม่ใช่แนวทาง
ครับ
ถึงจะเป็นแนวทางก็อยู่ในกรอบของศีลของธรรม
ครับ
มากันเลย หมู่บ้านมันมาใช่ไหมมาขอเรียกกันนั้นน้ำห้องแม่นาง
เลขยังปู
มาขอเรียกออมไอ้ยังก่อนเรียก
ฮานอย
ฮานอยเห็นไหม
จ้ะ
ครับ
เฮาก็เลยว่าซื้อรถแปดสี่เจ็ดสี่คันเรียกว่าออกแปดสี่เจ็ดสี่นี่กูสิบ่กินเขาอยู่เจ็ดมื้อ
ครับ
มันเป็นแม่นอีหลีเด้เฮาก็เบิ่งคือกันมันออกอีหลีเด้แปดสี่น่ะ
ครับ
เอาแล้วแล้วมื้อนี้หลวงตาได้ยัง
มื้อนี้ก็คือมื้อนี้ล่ะนะ
ครับ
<laughs> มื้อนี้ได้บ่จ้ะ
มือรับเปิดกับว่าได้ได้หลายฮะ
อันที่มื้อเจ้าเอาไปนั่นเป็นเบิดทุกอย่างเลยเฮาจะบอก
ได้หมดเนาะปูเนาะ
ได้เบิด
ครับ
อันนี้ได้ทั้งรัฐบาล ทั้งแนวทางอื่นๆเนาะปูเนาะ
แนวทางอื่นก็พิจารณาเอา
จ้ะก็พิจารณาเอานะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หลวงตาลึกลับนะคะ ท่านก็ได้ให้มาแล้วนะคะ แนวทางของวันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่นะคะ
ครับ
เอาส่งไปให้สี่สองแปดเก้า
ครับ
โอ้อันนี้เป็นไม้ของหลวงปู่พิบูลใช่ไหมจ๊ะ
อืมเพิ่นสิบ่ห่างหลวงตาเด้ลูก
โอ้
เดี๋ยวนะครับ
เฮาเปรียบเปรยตัวฟังทีแรกเฮาบ่ได้เป็นเท่าไปทานไม้กุงไม้เสียงเด้
อ่า
เออมันสิเป็นขี้เถ้า
อันนี้คือไม้เท้านะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สา
เป็นไม้เท้าของหลวงปู่พิบูลที่ว่าไม่ห่างจากตัวหลวงปู่ลึกลับนะคะ
ธุ นะครับ
หลวงปู่ลึกลับท่านก็นำติดตัวไว้ตลอดนะคะ
ท่านก็ไว้
แม้กระทั่งบนหัวนอนหรือทางศีรษะของหลวงปู่ลึกลับนะคะ
ท่านท่านพักอยู่
ค่ะ ท่านก็ยังได้เหน็บไม้เท้าของหลวงปู่พิบูลไว้ข้างกายตลอดนะคะ
นี่นะครับ
มาก็ถ่ายไปเบิดแล้วนี่ก็หมองอยู่หมองพักของหลวงตา
ค่ะ
อันนี้คือกุฏหลวงตา ท่านสิเว้นจากมดจากแมงบ่ให้ขึ้นหากุฏเพิ่น
อืม
สิเป็นตัวยน้ำมันนะ
ครับ
ค่ะ
น้ำมันมดขึ้นบ่ได้เดิ
ครับ
อืม
ทางจงกรมก็จุดกับกุฏเฮาก็เป็นคนละตอนละตอนอยู่
ค่ะกันแมงนะคะหลวงตา
เออกันแมงกันมดบ่ให้ขึ้นหาเฮายามเฮา
ค่ะ
พักผ่อนมื้อมื้อ
อืม
ยามบ่จะพกลูกพกหลานเนี่ยนะ
<laughs>
โอ้สิ
ยาม
นี่นะ
ปฏิบัติสมาธิเนาะค่ะ
อืม
ก็เป็นกุฏิของหลวงตานะครับ
มดสิบ่ได้ขึ้นไปกัดไปหยังเฮานะ
ค่ะ นี้หลวงตาท่านได้ทำ น้ำมันเอาไว้กันมดกันกันแมงนะคะ เพราะหลวงตาท่านอยู่กลางป่า ก็จะมีแมงมากนะคะ หลวงตาท่านก็เลยได้ทำน้ำมันไว้ตรงขาเสานะคะ
ด้านข้างนี้ก็จะเป็น ทางเดินจงกรมนะครับ ที่เพิ่นได้ลงจากกุฏิมาก็จะมาเดินจงกรม
หลวงตามาอยู่จำพรรษาที่นี่กี่ปีแล้วคะหลวงตา
นี่พรรษาสองที่เขา
นี่พรรษาที่สองนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ บริเวณรอบๆนี้ก็เป็น กลางป่าทั้งหมดนะคะ ที่หลวงตาท่านได้มาจำพรรษาที่นี่นะคะ
มาจะมาสร้างสถานตรงนี้ให้เป็นวัดว่าในศาสนา
โอ้ หลวงตาจะมาสร้างที่นี่ให้เป็นพระพุทธทางศาสนานะคะ หลวงตา
เออ
เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็น
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ
ทางเดินของหลวงตานะคะ
ซีทุกท่านนะครับ
ท่านก็จะได้เดินจงกรมของท่านทุกวันนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเมื่อนี้ก็